Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Rainbow Six Mobile นะหลังจากที่มันมีอัปเดตมาใหม่นะครับท่านผู้ชมนะ ก็แบบว่าทำให้เจ้าตัวเกมเนี่ยลื่นและก็ lag น้อยลงนะท่านผู้ชมนะเออต้องพูดเลยนะครับว่าเขาแก้ในส่วนของเรื่อง ping เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะในณจุดๆนี้นะครับใครแบบว่ากำลังหาโหลดนะครับ ก็ไปโหลดมาเล่นกันได้เด้อคนดูเด้อเฮ้ยโคตรโหดโคตรตรึงอะพี่ เอาว่ะเอาว่ะแป๊บนึงนะแม่งเอ้ยผมดักไม่ทัน เออ วางจิวซิกนอลโอเคเก็บของก่อนนะครับคนดูนะ เออใครแบบว่ากำลังหาโหลดนะครับ ไปโหลดมาได้นะ เพราะว่าเขาแก้แล้วนะครับ ในส่วนนี้นะท่านผู้ชมนะแก้ในส่วนของอ่ะ ping แล้วนะครับ อืมก็น้อย ping น้อยลงแล้วนะเดี๋ยวนี้นะคนดูบอกเลยตามตรงบอกเลยหล่อเลยกระเทบอก โอเคเกียวตึง เอาว่าคนดูมาแล้ว เฮ้ยมันโผล่มาแล้วเฮ้ยโอ้โหแม่งข้างๆเฮ้ยไอตอนลิงไม่มาไอตอนมาไม่ลิงมันลงมายังไงเอ้าผมอยากรู้ มึงยิงระเบิดลงมาเลยเหรอ ผมเลือกตัวไม่ทันนี่แหละนะตอนนี้แบบปิงน้อยกว่าเดิมแล้วนะแล้วก็แหลกน้อยลงกว่าเดิมนะครับ ดูดิเห็นไหมคนอื่นเขาเล่นชิวๆแล้วตอนนี้ อ้าวมึงเก็บทำไมอ่ะ เรียบร้อย โกนูนโกตรึงนี่ว่าชุบก่อนเพื่อนชุบได้ ฮะชุบไม่ได้แล้วมันมาจากไหน เรียบร้อยแตก ตายเพื่อน นั่นแหละ <laughs> ทำไมทีมเรายับจังวะ ยับไวจัดจัดเลย อะไรอ่ะ เศร้าเลย มา your turn ครับ เอาตัวไหนมาดี แทชเชอร์ไหม แทชเชอร์แล้วกันคุณดูนะ ไม่ไม่ใช่แทชเชอร์เธอไหมเธอไหมพูดผิด ไอผมไม่มีตัวไว้เล่นตัวแอชตัวอะไรแล้วนะคนดูนะมีแต่เธอไหมนะครับ เอาว่าเอาว่าร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยอ่า รอดิท่านี่คนดู And I know and nobody love you so good baby ไปว่าไปว่า มาดิครับตอนนี้นะ เชดมาแล้วว่า easy bro easy ปั๊บเดี๋ยวเราไปเดินหาก่อนนะครับว่าศัตรูอยู่ตรงไหนนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปกันค้นหาเพื่อน โนบอม เดี๋ยวสิบเก้าวิแล้วนี่ผมว่ามันอยู่ชั้นบน มา
Bomb found.
สวยจริงๆด้วยอยู่ชั้นบนนะครับ แต่ทางขึ้นอยู่ตรงไหน เอ่ย
Ten seconds of prep time left.
เรามาพิดทางนี่วะ ทางขึ้นอยู่ไหนวะ นี่นี่ทางขึ้นอยู่นี่ เดี๋ยวนึงผมเอากล้องไปดูก่อน
Enemy bombs are armed. Find and defuse them.
เอา ทำไมไปไม่ได้ล่ะ เออโอเค เว้ยเว้ยเว้ยตรงนี้เต็มเลยวะ เอาดีเอาดี ชิวๆเนียนๆชิวๆเนียนๆไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็น เอาว่าเอาว่าไป ลุยเลยได้ครับตอนนี้ ที่จริงเราควรดูให้เพื่อนก่อนนะแต่ผมไปอยู่ใกล้ๆก่อน Bomb has been it อันหนึ่งนะดูให้เพื่อนก่อน โอเค มาร์กตรงนี้สวยเห็นแล้ว นี่นี่นี่ตรงนี้เลยตรงนี้ ดูให้อยู่ดูให้อยู่เพื่อน สวยไปขึ้น อ้าวพอดีเลยอย่างเงี้ยลงได้เลย นี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อ นี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อ สวยสวยสวยโอ้ผมไม่ต้องหลิดแล้วอย่างงั้นนะบอกเลย
We've got eyes on a hostile.
เจาะเลยแหละกำแพง
Let's see if they run better than they hide. Defuser's been dropped.
ปั๊บ อ้าวไม่ได้เหรอ เฮ้ย enemy outside
We've got eyes on a hostile.
เอา แม่ง เอ้ยจะโรยสลิง
Let's see if they run better than they hide.
ขึ้นไปยิงพวกมันสัก หน่อย
Only one friendly left standing. Only one enemy left.
หนึ่งหนึ่งแล้วกูว่าแล้ว
One minute left.
เอาว่ะ
No pressure.
หนึ่งนะคนดูผมดูก่อน โอ้เรียบร้อย
Hostile spotted.
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ตาย <laughs> ไม่ตาย ไอ้เวน โอ้ ว่าโดนทีมด่าเละเลย โอ้ลูกซองระยะใกล้ด้วยอ่ะเมื่อกี้เนี่ย ถ้ามันเป็นปืนกลผมได้สวนอยู่ผมไม่น่าโรยสลิงเลย แต่เมื่อกี้นี่มันมีแจ้งเตือนขึ้นมาแล้วว่าผมโดน spot นะครับ โอ้ยแย่แย่แย่ โอ้ยนี่ เอ็ม วี พี ว่ะโหดจัดเลยนะไอ้หนุ่มนี่แม่งโหดจัดเลย ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยนะเราอ่ะ พี่โค้แม่งกากเกินเจอด่าละ <laughs> มา play again ครับต่อเลยเดี๋ยวเรารัวๆมาว่ามาว่ารอบนี้เราจะเลือกลุกนะครับไม่รู้จะโดนเลือกก่อนไหมนะ ดูทรงนะ <laughs> โอ้ยเหี้ยมันจะเหลือตัวอะไรให้กูเล่นเนี่ยเอา เฮล ไม่เหลือตัวอะไรก็เล่นตัวนี้ละกันนี่ตัว เอ่อปกติละกันนะ <laughs> นู้นนะ ตัวลุกมันไอตัวมิ้วมันอันนี้เว้ยปืนมันลูกซองนะครับผมเล่นระยะใกล้ไม่เป็นนะไม่โหดนะต้องพูดงี้ มาว่ามาว่า I the best part it up I know you know it up you so the baby รวยครับรวย มายังมายัง พี่โคเป็นโคตรตรึงเฮ้ยมาแล้วว่าโอเคลุย ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับคนดูนะ ผมบอกเลย แค่แบบประกลางกลาง reinforce ให้เพื่อนก็พอนะครับ อ้าวกลางไม่ได้อีกกูกลางตรงไหนนะที่นี่ ปั๊บวางตะคงตะข่ายก่อนเลย วางตะข่ายทางนี้เดินยากๆหน่อยนะครับ เอาว่ะเอาว่ะโคตรึงเนี่ยผมมาดักยิงนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะเข้ามุมไหนกันนะคนนู้นนะ Enemy objective โอเคเห็นแล้ว ผมมาดักฝั่งนี้ก่อนเลย โคโนดโคตรึง มาว่ะมาว่ะฝั่งนี้ไหมมีมาไหม นอนก่อนนอนก่อน โอเคเฮ้ยโหแม่งโรยมาเลยนี่โดนแล้วหนึ่ง เอาว่ะเอาว่ะ แม่งแม่งโรยลงมา โรยลงมาเลยเหรอพี่รี่ ฝั่งซ้ายยิงกันอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ยิงไงมาละ ฝั่งนี้มีฝั่งนี้มี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งไอ้เหี้ยอย่าพึ่งโอ้โห มึงมาปิงอะไรตอนนี้วะ ตอนคนกำลังใส่นัวกันอยู่เลยไอ้ซัดระวังเพื่อนระวัง ชุบหน่อยชุบหน่อย ชุบได้ชุบได้สวย เฮ้ยชุบก่อนไอ้เหี้ย ชุบก่อนเพื่อน เออได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวช่วยไปยิงเสริม ไอ้ซัดเอ้ย อุ้ย มาจากมุมนู้นอีกกระเป๋าวะ คุณดูทำไมผมเห็นวิถีกระสุนมันแปลกๆ โอ้โหกูว่าแล้วมันมาข้างหลังอีกก็ว่าอยู่เห็นวิถีกระสุนแปลกๆปะโถเอ้ยโดนจนได้มันอยู่ข้างล่างเพื่อน เอาว่าเพื่อนเราแบนดิตแม่งโหดอยู่นะ หันหลังกลับไปหันหลังกลับไปมึงเจอแน่นอนร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงการันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คนเติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือนสามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะนอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมและถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วยเอาล่ะไปสนุกกันเลยอย่าออกไปมันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลัง my friend ไม่ใช่ เรียบร้อยกูว่าโดน ดูทรงแล้ว นั่นแหละขวาสวยสวยเพื่อน โอ้ยไอ้นี่มียิงแบบ no scope ด้วยว่ะ ขวาขวาขวามันยิงมาด้านหลังด้านหลัง เออเอาว่ะเดือดเดือดเดือดโอ้โหปืนพกด้วยใจเด็ดอยู่เหมือนกันนะเนี่ยนี่ดิ นี่ดิเฮ้ยเฮ้ยทำไมทีมทำไมไอ้นี่มันเก่งจังวะ ว้าว เอาว่ะเอาว่ะทีมเราแม่งใช้ได้มาคนดูทีมเราแม่งเป็นงานอยู่นะ เฮ้ยเป็นเป็นเป็นทีมเราเป็นคนดู อ่าถึงเวลาเลือกตัวโปรดของเราเทอร์ไมส์ไหม อิมานะดีกว่าผมว่านะ ผมจะไปยิงประตูระเบิดเอานะครับง่ายกว่าครับ เอาง่ายกว่าเทอร์ไมส์อยู่ เทอร์ไมส์มันต้องเอาแบบเอา เอาไปแปะไอ้นี่ยิงอัดได้เลย ก็เตรึงก็เตรึง มาว่ามาว่ากอนตรีนิว Bomb is bandit มาว่า easy very easy ว้าว
Drones out.
ลุยดิ ครับ
Find and mark the biohazard container.
<coughs> รอดูก่อนนะครับว่ามันจะตรงไหนกันนะครับจะอะไรยังไงนะฮะ ชัวร์ ห้องเซิร์ฟเวอร์ไม่มีนะนี่ โอเค อุ้ยเจอแล้ว
Biohazard container found and marked.
ถึงขาพอดี
Ten seconds of prep time left.
อุ้ยเฮีย อุ้ยเฮีย <laughs> หนักสัญญาณเลยปะโถเอ้ย แม่งวางตรงนั้นเลยคนดูมันยอมเสียอันนึงว่าวางตรงนั้นเลยนะฮะ
Let's move, team.
เออใจมันเอาอะเฮ้ย
We've got a biohazard container to secure.
สีเขียวหนึ่งไปลงข้างล่างเลยแหละตอนนี้นะ อุ้ย มุมอย่างนี้ซะด้วยคนดู
All set.
กดระเบิดก่อนเลยบึ้มบึ้มคือลือคือลือ
Enemy spotted.
มันเห็นป่ะมันเห็น อุ้ย เมาส์กูจะสั่นทำไมวะเนี่ย ร่วงร่วง ยิงเลยมันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้ว
We're securing the container. Hostiles are trying to reclaim the container.
เฮ้ยไอ้เหี้ยข้างหลังนี่มาโอ้ยข้างหลังข้างหลังแม่งเอ้ยข้างหลังเต็มเลย โอ้โหตาย
One friendly remaining.
อ่า เรียบร้อยโดนลูดหมดเลยไอ้โกสลูดหมดเลยนะครับคนดูนะ ไปฝั่งนั้นถือว่าตรึงอยู่คนดูตรึงเปรี้ยเลยแหละมาแล้วว่ะเพื่อนเรามาแล้ว ยังไงยังไงมาฟริน อิสมาฟริจันคนน้อยเต็มกางเกงอย่าหาเรื่องผมมาเป็นนักเรียนเฮ้ยเอาลงเลยดิยิงเลยดิสวยอืมช้าเกินไปมุ้ย แกะสลักระเบิดโยนครับสวย
Frag grenade.
เบิ่มเบิ่มคือรือคือรือเพื่อนนายคือความหวังของทีมแล้วนายคือตัวเดียว
One minute left.
ที่เหลืออยู่
No pressure.
ลงไปเลยดิหัวหน้ากลัวอะไร แม่งเอ้ยเมื่อกี้นี่แบบผมพลาดหลายดอก เนี่ยเมาส์ผมก็จะมีหลอนๆมากนะครับมันเลยแบบยิงไม่ค่อยนั่นนะคนดูนะ เออโอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของ Rainbow Six Mobile นะคนดูนะไปโหลดกันมาได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปเลยนะในส่วนของ Android นะครับโหลดแล้วก็ลงแบบ เอ พี เค นะครับก็สามารถที่จะเล่นได้ปกติเลยนะครับส่วนอ่า iOS นะครับสิทธิ์เต็มแล้วนะครับอาจจะทดสอบไม่ได้นะต้องรอเปิดจริงนะครับอืมยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่โคขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งยิ่งเตือนกันพี่โค channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตรึงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย